เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ isogetv กับเกม PTCG Live อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เราจะมาเล่นใน deck ใหม่กันเลยต้อนรับกล่องใหม่เลยดีกว่านะ ก็คือกล่อง EV นั่นเองนะ ก็วันนี้จะเป็น deck อะไรก็ไปดูเลยครับ นี่นะฮะ Booster EX นะครับ เลือด 270 เป็นธาตุไฟนะครับ stage 1นะครับท่าโจมตีท่าแรกก็คือ1 จี้ไฟ 1 จี้ใสนะครับ ตี 130 และ search deck นะครับ แล้วก็เอาพลังงานพื้นฐาน 2 ใบติดให้โปเกมอน 1 ตัว ท่าที่2นะครับ1จี้ไฟ 1 จี้น้ำ 1 จี้สายฟ้านะครับ 280 damage นะครับ แล้วก็ turn ถัดไปโปเกมอนตัวนี้จะโจมตีไม่ได้นะครับผมก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับท่าที่ 2 โอเคไปดูตัวต่อไป EV EX นะครับเลือด 200 เป็นพื้นฐานนะครับธาตุใสหรือไร้สีนะครับความสามารถครับ DNA สีรุ้งนะครับโปเกมอนนี้สามารถนำการ์ดโปเกมอน EX ที่จะวิวัฒนาการจาก EV ก็คือสามารถเอา EX ที่เป็นร่าง Booster Shower อะไรเงี้ยเอามาลงทับตัวนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วถ้าโจมตีก็จะเป็น 1 จี้ไฟ 1 จี้น้ำ 1 จี้สายฟ้านะครับ ตี 200 damage มีแค่นี้ครับผม แล้วก็มีตัวนี้ครับ Thunder นะครับ Thunder เป็นร่างธรรมดานะ ก็เลือด 110 เป็น stage 1ร่างสายฟ้านะครับผมก็ท่าแรกเป็น 1 จี้สายฟ้าทำ damage 30 ใส่โปเกมอนอีกฝ่าย 1 ตัวนะครับ แล้วก็ท่าที่ 2 ก็จะเป็นท่าที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็น 1 จี้สายฟ้า 2 จี้สายนะครับ ตี 90 นะครับ แต่ถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็น EX หรือโปเกมอน V เนี่ย damage จะเพิ่มไปอีก 90 นะครับ ก็เป็น 180 นั่นเองนะครับผม แล้วเราก็จะมาดู Ace Space นะครับ ก็ Ace Space ผมจะใส่เป็นผลึกคริสตัลนะครับ หรือใครที่ชอบ Prime Catcher ก็สามารถใส่แทนได้ก็อาจจะเก่งกว่า แต่ว่าผมชอบเป็นผลึกนะก็เลยใส่เป็นผลึกมาแทนนะครับ ใครชอบ Prime Catcher ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าอย่างตัวเมื่อกี้เป็น Thunder ใช่ไหม เราติด Energy เสร็จแล้วก็ Prime Catcher ไปใส่พวก PGS EX หรือพวกตัวโปเกมอนน้ำที่แบบว่าแพ้ธาตุสายฟ้าเนาะโอเคไปดู decklist กันเลยดีกว่า decklist ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่าในตาแรกนะครับผม ก็ deck นี้ก็เพิ่งจัดนะ แต่ก็มีแอบเล่นบ้างแต่ว่าไม่ใช่ list นี้ <laughs> เราควรเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง ถ้าเริ่มก่อนเราจะได้นกฮูก search ใช่ เราจะเริ่มก่อนนะครับ ไม่มีพื้นฐานในมือแรก เป็น EVEX ขึ้นมาก่อนเลย โอ้โห ให้ตายสิ ฉันจะโดนตีเหรอเนี่ย โอเคนกฮูกอยู่ครบไหม โอ้ หายไปตัวหนึ่ง จะโดนซูโบมิตีอะเนี่ย ปูไปก่อน โอเค คงจะไม่ใช่โดลเพาหรอกมั้ง โดลเพานี่ก็แย่อยู่ เพราะว่าเลือดเรามันช่างพอดีคำ เฮ้ย ยาดง โอ้โห ยาดงที่มันตี เอาการ์ดโปะ top deck แล้วก็ตีตามท่าที่โปเกมอนที่มันโปะไว้ ถ้าเป็นพวกคิวเรียม พวกโปเกมอนที่แบบว่าไม่มีกฎ ชิบหายแล้ว bench เราจะแตกกันเนี่ย ต้องรีบโตก่อนนะครับ อย่างน้อยๆ ควรจะเป็นเทรัสตอล จะได้ไม่ต้องโดนยิงนะครับ นั่น ไอหมอนี่มันร้ายกาจ bench เราจะแตกนี่สิ ไม่ว่า คงต้องนันจโมแล้วแหละ ไม่ก็งานวิจัย งานวิจัยน่าจะคุ้มสุด เสียดายอะ เสียดายที่ได้ search ใบเดียวนี่แหละ เพราะ item มันใช้ไม่ได้นะครับ งานวิจัยแล้วกัน ทิ้งใบอาไปเลยครับ จริงๆอยากใช้มากใบอา โอ้โห ถามจริง ตีนี่ก่อนเลย ตัวน่ารำคาญนะครับ ถ้ามันโตได้นี่แหละ เราจะสวยนะครับ เพราะว่าอีวุย ไอ ตัวแบบเลือดต่ำกว่า100เนี่ย มันจะโดนนะครับ คิวเรียมมันตีตัวละ 110 3 ตัว ซึ่งเป็นอะไรที่แย่มาก โอเค โตได้ไหม search เปิด top deck ครับ 6 ใบหา โอ้โห เป็นงานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับผม กล้าทิ้งหรือเปล่า แค่นั้นแหละ นั่น โตมาก่อน นี่ครับ ความสามารถ ทิ้งการ์ดที่อยู่บน top deck แล้วก็ใช้ท่าของโปเกมอนที่เราทิ้งไปนะครับ ที่อยู่บน top deck นี่โห ดูดิ มันใส่แต่มาแต่ละตัว ถามจริง ชนะเลยมั้ง เป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดนะครับ แบบว่ามันทำให้เสียสมดุลโปเกมอนเลยทีเดียวเชียวนะ ไอ้ยาดงตัวเนี้ย ยาโดคิงนะ พอไม่ใส่ พอทิ้งใบอาไป มันเอารัวๆเลยครับตอนนี้ เดจี้ครับ ตัว2 แต่เขายังไม่มี stadium แล้วก็ได้อยู่ ตาบอลทิ้ง อย่าบอกนะ เอาคิวเรียม ยังครับ ยังโตไม่ได้นะ <laughs> ตัวเนี้ย เอามารอเหรอ หรือไง ยังโตไม่ได้นะครับตัวนี้ โอเค เขาผ่าน ถือว่าดีต่อเรามาก อุ้ย ตัวนี้ โตได้แค่ตัวล่างนะ แต่เลือด110พอดีอีก ต้องโตเป็นตัวใหญ่แล้วมั้งเนี่ย เอาเดอะบูสเตอร์เลยตอนนี้ โอเค ตี130ไปเรื่อยๆแล้วกัน เราทำได้แค่นี้นะครับ ต่อไปเขาน่าจะ มาหาโคตรคิวริมนะครับ ก็ ติดตัวนี้ไปก่อน ขอให้ได้บอส ยังไม่ได้ นกจั่วขึ้นมาก่อนครับผม เพราะว่าเขาจะ โตนกแล้วก็ติดจี้ติดจี้ ติด3จี้ใน1 turn นะครับก็คือนก2ตัวกับติดจากมือ อีก1ใบ แต่นกนี้ติดให้ได้แค่ตัวบนเบนนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ตอนนี้ไม่ได้อยากตีนกจั่วครับอยากตี ยาโดคิงครับมันน่าจะขึ้นมาแล้วถ้ามันเจอ stadium ถ้ายังไม่เจอก็หวานเจี๊ยบ เจอยังมือ11ใบเจอไหม stadium นี่ไงมาแล้วครับ Academy at Night ครับผม1ครั้ง turn ฝ่ายเรานะครับ เอาการ์ดบนมือแปะไปไว้ top deck นะครับแล้วซึ่งตัวนี้ แน่นอนผมว่าเขา เอาเลจิเลยหรือเปล่าถ้าเอาเลจิเลยนี่ก็แบบ งามไส้อุ้ยคิวเรียมเว้ย ก็ได้อยู่เพราะว่าเขาจะขึ้นมาตาย Jet Energy ครับ โอ้โห มาแล้วตัวที่1 Oh my god โอเคโปะ top deck เป็น อะไรเราไม่ทราบถ้าเป็นเลจิโผล่มานี่ก็แบบว่า เป็นคิวเรียมนะครับ3ไพรไปก่อนเลย ถอด จี้ทั้งหมดยิง3ตัว1 2 3นะครับ ดีนะ booster เราเป็น เทรัสตอลแต่จริงๆเราสามารถใส่ Thunder ที่เป็น EX ได้นะครับแต่อย่าเลยครับมันเพราะมันต้องทิ้งการ์ด Energy บนมือนะครับ เราแปะครับไม่ให้ใช้ครับ ตี130ครับไม่สนครับ คุณจะเป็นใครมาจากไหนผมไม่สนผมไม่ติดจี้ด้วย เอาดิ ผมฟูลแล้วแค่นี้แหละ ขอดูเดจิก่อน stadium เขายัง เพิ่งมาแค่ใบเดียวนะครับเราอาจจะแพ้ก็ได้นะใครจะไปรู้น่าจะแพ้ 1,000,000% เพราะว่าใบ R เราแม่งก็ดัน ทิ้งไปแล้ว ถ้า turn นี้เขาไม่เจอ Stadium ก็โอเคอยู่ บอสยังอยู่ใน deck โอเค เรายังมีสิทธิ์ที่จะตีตัวนี้ตายแล้วบอส ให้นกมา Nest Ball ครับ หาอะไร น่าจะเช็ค deck นะครับ เดี๋ยวไม่ก็ปูยาดงอีกหนึ่งตัว จริงๆ deck นี้ก็ใส่ Radiant เอโคกาได้เหมือนกัน เราก็จะ ติดที่น้ำจาก booster ได้ ซึ่ง ก็ใช้ได้นะครับผมพอเอาอะไรมาผมว่าน่าจะเป็นคิว เลจิโอ้ยแต่เป็นยาดงนะ เอาขึ้นมาเป็นยาดง แต่การ์ดในมือเนี่ย โอ้โห จั่ว ติดจี้จั่วให้มัน หมด deck ไปเลย เอา มาติดจี้ให้มันหมด deck ไปเลย ติดอีกครับโหผมว่าเขาน่าจะหาเลยแหละ หา เลจิกิกัสตี330ใส่โปเกมอนเทเลสตอล คาคิสปาตะครับผม เปิด top deck 7เจอ Stadium ครับ แสดงว่าบนมือเขามีแล้ว เลจิกิกัสตัวนั้นเขาจะใช้ความสามารถของ Stadium โอ้ top deck ไม่ครับใช้ว้าวคันเบ็ดแม็กนะครับผมเลือกโปเกมอนหรือ Basic Energy นะครับ ขึ้นมือก็คือได้สูงสุด 5 ใบนะครับ ก็แน่นอนครับว่ามันเอาเลจิกิกัสขึ้นแน่ ๆ ครับผม แล้วใน turn สุดท้ายมันจะเอานี่ตีหรือเปล่าวะ <laughs> อันนี้คือถ้ามันตี 30 นะ แต่ถ้ามันตีปุ๊บมันจะเพิ่มไปอีก2ไพ่โคตรโกง แต่เขาน่าจะเอาเลจิกิกัสแน่นอนครับผม นั่นไงล่ะ เลจิกิกัสพร้อมยาโดคิง ตัวนี้ตายแน่นอนครับผม โอ้ my god นี่ครับเราเรียกว่า เกิดมาเป็น อีวุยก็ต้องลำบากหน่อยนะครับ มาเจอ deck แบบประหลาดๆช่วงนี้ก็แบบ โดนไหมครับ 330 damage โอ้โห ใครจะไปซื้อ โอ้โห2ไพร ฉันจะทำอย่างไร ฉันจะทำยังไง ไอ้เต้า เต้ากระโปง อ่ะ เอามาอีกตัวแล้วกัน นกจั่ว แล้วรอนันจะโม เขาน่าจะ หงอยกระดอยหมู <laughs> อ่ะ ไฟ เบ็ด เก็บ นกจั่ว <laughs> ตีเลย 130 แต่เขาก็ยังจะได้จั่วอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขามีนก 3 ตัวเลยนะครับ โอ้โห มันช่างทรมานนะครับ มันน่าจะเอาอีกนะ เรจิกิกัส นกจั่วจั่วให้หมด5จั่ว <laughs> ไม่ใช่จั่ว3จั่ว3นกจั่ว3นะครับ ขอให้ไม่มียาโดคิง มันจะ very good กับ Energy ขอแค่นี้มันจะ very good แล้วเราก็จะ search พามโอ้ Counter Catcher เรามีกี่ใบวะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว ถ้ามีใบเดียวนี่ยุ่งอยู่นะ ลืมดู list ตัวเอง Hyper Ball Hyper Ball เป็น เอาเป็นยาโดคิงแน่นอน แล้วถ้าบนมือที่มันจั่วได้เป็นเรจิกิกัสอีกใบ ลองจากเลยครับ โอ้ยแม่งเป มันได้เป เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อกับไอ deck แบบนี้ โอ้โห ยอมใจจริงๆครับ deck แบบนี้ต้องยอมเขาครับ โอเค 330 damage เรียบร้อยเลยครับ deck ตัวเล็กครับ ตาแรกก็มาเจอ deck แบบนี้ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ meta ได้เปลี่ยนไปแล้ว <laughs> แม่งเจอแต่ deck อะไรก็ไม่รู้ครับ มาตาที่2 หวังว่าจะเจอ deck ที่มันสมน้ำสมเนื้อกว่านี้นะ ไม่ใช่แบบมาเจอแต่ deck แปลกๆ มา แค่ตาแรกมาถึงก็แพ้ โอเค เราเริ่มก่อนไปเลย ไม่รอแล้ว เริ่มก่อนไปเลยครับ ไม่เจอโปเกมอน ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ไม่เจอโปเกมอน โอเค เมตามอนก่อน ไอ้ซือโบมิ เจอซือโบมิทุกตานะครับ แปลงร่างเป็นสปินโรตอมก่อน จี้ไฟติด2เลยเหรอ เกินไป ตัวนี้บอกว่าถ้าอยู่บนตำแหน่งต่อสู้นะครับ สามารถโตได้เลยตั้งแต่ turn แรก โอเค turn ถัดไป อาคามัสึ นกฮูก search อาคามัสึตีเลย ไม่รีบ ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรแล้ว แล้วมาเจอโดลเพาหัวจะปวด ติด Energy ครับ ตีห้ามใช้ item ขอให้ตีห้ามใช้ item ได้โปรด เร็ว โอเค ตีห้ามใช้ item ครับ ว่า turn ถัดไปเราจะไม่ใช้ item อยู่แล้ว นกฮูกครับผมโฮโฮ search เทรนเนอร์2ใบซึ่งจะเป็นอาคามัสึ กับ อาคามัสึกับ อันนี้แน่นอน อาคามัสึเลยครับ ไฟน้ำ ดินน้ำลมไฟ ไฟติดจากเทค และน้ำติดจากมือ หวังว่าเขาจะไม่โตนะเราไม่อยากติดเลยอะ ขอตีก่อนแล้วกันอ่ะ130คูณ2ครับ เป็น260ติด Energy ให้กับโปเกมอนบนเบนซ์1ตัว ก็จะเป็นใครไปไม่ได้ นะครับ โอเค ไบรอา ห้ามทิ้งแล้วนะครับไบอาบอกเลยว่าสำคัญมาก <laughs> ห้ามทิ้งแล้วนะครับไบอาเนี่ยสำคัญนะครับ วาตารุครับ เปิดโปเกมอนมังกรสูงสุด3ใบ ขึ้นมือ โอเคตามที่คิดไว้ครับเป็นร่าง1 2ตัวเป็นร่าง2 1ตัว โอ้โหมีนกจั่วอยู่ในมือด้วย มือคุณก็ดีเกินคุณไม่ โตแล้วตีผมเลยล่ะฮะ ใช้ลูกอมโตตีผมไปเลยล่ะ ไม่ค่อยอยากเจอโดราเพานะเพราะว่าตอนนี้โดราเพาสำหรับผมคือโคตรเก่ง เก่งเพราะไอ ตัวพืชเมื่อกี้แหละซูโบมินะครับ ถ้าแบบเจอลิซันดอนก็เอาตัวนั้นตีไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็โต โดราเพาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๋ใช้วัตรุไปแล้ว search อะไรอ่ะ search เปเปอร์ไว้ใช้ตาหน้า แย่ละ หินปิดผนึกพงไพร อย่าบอกนะจะใช้เลยอ่ะหินคริสตัลอ่ะ ผลึกอ่ะ มันโตจริงว่าแล้ว มันต้องรีบโตครับเด็กแบบนี้ผมแย่ครับ โอเคแม่งมีทุกอย่างอยู่บนมืออยู่แล้ว มันมีทุกอย่าง อยู่บนมือ และโตผี ขอบคุณโยนผีใส่นก ใช่ไหม คุณจะโยนผีใส่นกฮูกผมรู้คุณจะทำ แฟนทอมได ใช้ก่อน ไว้ระเบิดที่หลังเพราะอีวุย EX ข้างหลังแม่งเลือด200โอเคน่าจะ20แล้วค่อยเอาผีระเบิดที่หลัง เราต้องภาวนาให้ได้นกฮูกนะครับ ถ้าได้นกฮูก ไม่มี โอ้ shit ผมบอกเลยว่า turn ถัดไป จะได้ตายห่ากันหมดครับ ตี28ไปเลย ไม่มีอะไรจะเสีย ตีนะครับ280แม่ถ้าได้นกฮูกนะมันตายแล้ว เพราะว่าใน deck เรามีสุดยอดพลังนักคาราเต้ TEX บวก40แต่ โชคชะตาเล่นตลกจั่วได้เนตบอล Counter Catcher แน่นอนครับ ตายไม่หมดครับ5 ไพร in the one turn 5 ไพรใน1 turn นะครับ สุดยอดครับผมโดโลเพาตี deck นี้คือแบบหมดอนาถหมดสภาพนะครับ deck กีบุยเจอโดโลเพาไปผมบอกเลยว่าไม่มีทางรอด แล้วแบบว่าตอนนี้โดโลเพาคือเกลื่อนมากครับเกลื่อนเซิร์ฟครับ เกลื่อนเซิร์ฟทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงนะครับเกลื่อนคนเล่นเต็มไปหมดนะครับรวมถึงกูด้วย <laughs> มาระเบิด6ไพ่ไปเลยไปวันนี้ มารอมานานแล้วคุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่ได้6ไพ่น่ะ200ตัวหน้าระเบิดใส่นกก่อน50อ๋อสปินโนตอมก่อนนะครับ1ครับผม กำลังคำนวณนะเพราะยัง ไม่ได้ support หรือเปล่าหรือว่าใช้แล้ววะแฟนทอมไดครับผมน่าจะเอา2ตัวอย่างแน่นอนเรียบร้อยครับผม นกฮูก เหลือแต่ขี้ครับ เด็ก โอ้โห ไม่ไหวครับบอกเลยเด็กนี้ <laughs> อย่าหาเล่นนะครับยอมเลยดีกว่า เล่นแบบนี้ผมยอมดีกว่าครับผมเด็กนี้ผมบอกเลยว่าไม่น่าไหวแต่ถ้าใครใจรักอีวุยก็เล่นไปส่วนผมบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วก็ มาดูตาสุดท้ายดูซิว่าจะหลับแบบไม่ตื่นหรือเปล่าสำหรับเด็กบูสเตอร์สลาบาลาเฮอร์เลยครับผม เริ่มหลังแล้วตีไหมถ้าได้อาคามัสึแต่เราต้องโตนกไง เริ่มก่อนอยู่แล้วคุณน่ะเริ่มหลังไปเอาซูบุมิตีผมไปเลย ฮ่อฮ่อฮ่อ ไอเวนเอ้ย ยันตาสุดท้ายอู้มูนิแกน เป็นเป้าเจียนนะครับผม โอ้เจียนโอ้ my god แล้วเด็กนี้ตีเป้าเจียนน่าจะตายยากนะครับ โอ้โห นี่คือมูลิแกนนะครับรู้สึกลำบากโอ้กูแพ้ซะ กูแพ้ซะโอ้โห เด็กนี้ไหวปะเนี่ย เด็กมีมประจำสัปดาห์ เล่นแล้วท้อมากครับผม เนสบอลโอ้โห ดูดิเขามีแบบบอลบอลแล้วก็บอลบอลบอล ส่วนผมอะ support ที่ไร้ค่ากับนกกระโปก2ตัว ก็คือถ้างานวิจัยของศาสตราจารย์ไปนี่คือแบบที่เหลือนี่ไม่ได้ใช้ละ บอกแค่นี้แหละน่าจะโปรฟิน เป็นเนสบอลกับ ซีเกรฟ เนี่ย เล่นเป้าเจี้ยนยังรู้สึกดีกว่า <laughs> เริ่มท้อแล้วตอนนี้หนีครับผมแล้วเอาเป้าเจี้ยน มาดูดจี้จากในเด็กนะครับ2ใบ โอ้โหเปิดมามือแรกลูกบอล2ใบเลย ก็โชคดีเกินในนาย โอ้ จะบ้า กูจะบ้า ตีเลยก็ได้นะ หมายถึงมันอะ ตีกูเลยก็ได้ ไม่เหลืออะไรละตอนนี้ ไม่เหลืออะไรแล้วครับผมบอกเลยเขาโตเขาตีแถมเราตีเขาไม่ตายอีกโคตรบัดซบ ติด Energy จากบนมือครับพูดสิว่าผ่านแกพูดออกมาได้โปรดขอร้องนะช่วยพูดออกมาเถอะว่าผ่านเทิร์นแม้แต่โปเกมอนเทเลสตอลฉันก็ไม่มี จริงๆฉันอาจจะต้องเอาเป็นตัวเทเลสตอลเลือด200มาแล้วค่อยเปอาจจะไปต่อได้ น่าจะโมขอบคุณ ขอบคุณมาก แต่ถ้ามือแกดีอ่ะที่หลังไม่ต้อง โอเคเนี่ยแบ็คเบล TX บวก40ซึ่ง ไอ้บ้านี่ ดันตีแค่130เซิร์ชจี้จากในเด็ก2ใบ ทำยังไงก็ได้เอาไอ้นี่มาตีก่อน โอ้ holy shit ฉันมาแล้วล่ะฉันจะบอสไอ้เหี้ยบอสไม่ได้บอสมันไปโอ้ กูท้อเลย แล้วเด็กบ้าเลยวะเนี่ยไม่โคตรท้อเลย ท้อเด็กนี้มากเลย ฉันท้อแท้ กับเด็กนี่มากเลย ไอ้กวยเอ้ย อาคามาสึก็ไม่มีแล้ว อาคามาสึก็ไม่มี ชีวิต ฉันจะหาจี้อะไร ฮะ ตีได้แค่นี้ ซึม เฮ้ย น่าจะโดนตีตายแล้ว มาแล้วจ้า เซเกฟ ซูเปอร์โคครับ และแพ้น้ำคูณ2โอ้พระเจ้าช่วย แต่ละ deck ที่ฉันต้องเจอ ในวันนี้ บอกเลยว่า what the fuck โอ้โห120คูณ2แต่ว่าน่าจะถอด 3G ถอด 3G แน่นอน โอ้ชีวิต เล่น deck ไฟเจอ deck น้ำ เจอโดลเพาเจอ deck อะไรก็ไม่รู้อีก โอ้โห ชีวิตนะครับ ทำให้ผม บอกเลยว่า อย่าได้หาเล่น EV เป็นครั้งที่2นกจั่ว กูเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อกับพวกแก ฉันเหลือจะเชื่อ ฉันจะไม่มีตัวอะไรไปตีมันแล้วนะ เพราะฉันแพ้ธาตุแบบคูณ2เลย พอดูสิฉันเอานกฮูกตีแกไอ้เบือก อ่ะฮ่าแกโดนฉันละ ฉันใช้เลยแบ็คเบล เป็นไงเจอนกกูตี เป็นไงล่ะ เป็นยังไงความรู้สึกที่แกโดนอ่ะ เจอนกตีด้วยเป็นไง ฮ่า แต่แกอย่าบอกนะว่าแกมี Prime Catcher แกพูดออกมาแกมีมิว โอ้โห มีอีกหนึ่งตัว โอ้ my god I'm so ปวดหัวน้องชาย โคตรปวดหัวเลย ติด energy ติดแม่งทุกตัวครับ energy เต็มมือครับ โอ้โห ไม่หยุด ไม่หยุด โอเค เด็ก จี้หมดเด็กซ์แล้วนะครับผม1ไพรส์เราไปเทรดน่าจะได้นะ เราไปเทรดเราได้2เทรดแล้วเราได้2ใช่ไหม โอ้โห ต้อง จวดได้อีวุยว่ะ ยากนะ ว่าแล้วยาก มา บอล บวกไบอาโอเค ได้28เลย เอาคำมาสึ สวย สวยเลยสวยเลย แล้วเราจะตี28อีกครั้งหนึ่ง ถ้ากูมีจี้ไฟ ถ้าฉันมีจี้ไฟนะ ให้ฉันชนะครั้งนี้เป็นตาแรกเถอะขอร้องล่ะสมตุ๋ย โอ้โหครับ ถอดไป3 Energy Holy crap อีวุย เจ้าต้องทำให้ได้ ฉันบอกแค่นี้ ฉัน ใช้อันนี้เช็คก่อน มีจี้ไฟกูชนะ กูชนะแล้ว มาเลยครับ อาคามาสึ ปั๊บ ปั๊บ แกตายซะ280ของฉัน มาแล้วไอ้หนุ่มเอ๋ย280 damage ครับชนะไปเลย มาดิ โอ้โหผมมาแล้วทุกคน กูมาในตาสุดท้าย โอ้โห ท้อเลยอ่ะเด็กเนี้ย ยังดีที่ชนะตาสุดท้ายโอ้โห เอานะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ deck Booster EX นะครับที่เป็นธาตุไฟก็นะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างทรมานเหลือเกินแต่ไม่รู้ว่าถ้าเป็น EV ตัวอื่นจะเก่งกว่านี้หรือเปล่าหรือผมเล่นกระจอกเองก็ไม่รู้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม